สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาให้นะคะ inspiration หรือว่านะคะให้ในเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะจากไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ เป็นการนำเอาความหมายของไพ่ทาโร่นะคะมาให้ inspiration กับทุกๆคนเลยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะจับไพ่ได้ไพ่ใบนี้เลยนะที่อยากจะเอามา เป็น inspiration ให้กับเรานะคะ นั่นก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ Ace of Cups นะคะ ก็คือเป็นไพ่1ถ้วยนะคะ เป็นไพ่1ถ้วยเนี่ยนะคะ ตามความหมายของเขาแล้วเนี่ยก็คือเป็นการ ได้รับความรักแบบที่ว่า มีฟ้าส่งมา <laughs> พรหมลิขิตอะไรประมาณนี้ ความรักที่ดีนะคะ ความรักแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรประมาณนี้นะคะ พรหมลิขิตแบบว่า love at first sight นะ love at first sight เลย หรือว่าเป็นความรักที่ดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เราจะเห็นว่านะคะ เป็นมือมาจากก้อนเมฆเลย แล้วก็ถือถ้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไพ่ถ้วยนะคะ ที่เกี่ยวกับ ไพ่ทาโร่นะคะ มันคือนะคะ เป็นการ เป็นไพ่ในกลุ่มของเรื่องของอารมณ์นะเป็นไพ่ในกลุ่มเรื่องของอารมณ์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสัญลักษณ์หรือว่าทรายของเขาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับถ้วย เกี่ยวกับจอกเกี่ยวกับน้ำเนี่ยค่ะ มันจะเกี่ยวกับน้ำนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความรักมันก็คืออารมณ์นะคะอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่อาจจะบอกว่าอยากจะมีความรักนะคะ หรือว่าคนที่โสดเราอยากจะมีความรักหรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วอยากจะมีความรักที่ดีเนี่ยต้องบอกว่านะคะ inspiration ของไพ่ใบนี้บอกว่านะคะ ถ้าคุณอยากมีความรักที่ดี คุณต้องส่งมอบความรักที่ดีออกไปก่อนนะส่งมอบความรักที่ดีออกไปนะคะ ให้กับโลกใบนี้แล้วคุณจะได้รับ gift นะคะจากพระเจ้านะคะ หรือว่าได้รับนะสิ่งดีๆนะคะจาก จักรวาลใบนี้นะคะ เพื่อที่จะส่งมอบความรักดีๆให้กับคุณนะคะ ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ มีหลักฐานนะคะที่เป็นตัวบุคคลนะคะที่จะบอกว่านะคะ คุณนั้นสามารถที่จะมีความรักที่ดีได้นะคะ โดยที่นะเมื่อคุณส่งมอบสิ่ง ที่เป็นความรักให้กับโลกใบนี้ได้นะคะนี่เลยค่ะ ข้างหลังเลยนี่ นะ เป็นบุคคลที่ มีตัวตนและบอกได้เลยว่า ถ้าพระองค์ท่านนะคะ ส่งมอบความรักให้กับเราทุกๆคนส่งมอบความรักให้กับโลกใบนี้นะคะ ก็นะ พระองค์ท่านก็ได้รับความรักกลับคืนไปด้วยเช่นกันนะเพราะว่า เราต้องบอกได้เลยว่าในหัวใจของพวกเราเนี่ยรักพระองค์ท่านมากๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนอันนี้คือตัวอย่างของบุคคลที่บอกได้เลยว่า ถ้ายิ่งให้ความรักออกไปอย่างโลกใบนี้นะคะจะยิ่งได้กลับคืนมาแน่นอนนะคะส่วนใครที่บอกว่านะถ้าเกิดว่าเป็นความรักของอยากได้ความรักแบบหนุ่มสาวทำไงก็เหมือนกันค่ะทฤษฎีนี้เหมือนกันนะคะก็คือคุณให้ความรักออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานกับคนทุกอย่างเลยคุณก็จะได้ความรักกลับคืนมานะพระเจ้าก็จะประทาน gift นะเป็นความรักที่ดีนะมาให้กับคุณนะยิ่งคุณให้ความรักกับคุณพ่อคุณแม่ให้ความรักกับ ทุกๆคนให้ความรักกับสัตว์ให้ความรักกับโลกใบนี้นะคะให้คือถ้าเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่บอกว่าส่งมอบความรักให้กับโลกใบนี้แล้วได้นะสิ่งที่เป็นความรักกลับคืนมานะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ก็คือเราเริ่มจากความเมตตาก่อนนะเราเริ่มจากความรักที่เรียกว่าความเมตตาก่อนแล้วเราจะได้กลับคืนมานะคะเพราะฉะนั้นนะคะ inspiration ของ Tarot นะคะ of the day วันนี้ก็คือเนี่ยแหละค่ะยิ่งส่งความรักออกไปยิ่งได้กลับคืนมานะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะกับ Inspiration with the Tarot Card นะคะจากเรานะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมนะคะแชร์กันด้วยนะคะแชร์ให้กับคนที่คุณรักค่ะ บ๊ายบาย